เอาตัวนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงคะ เวลาเราไปซื้อของเนี่ย แล้วเราจะบอกว่าเราเอาเสื้อตัวนี้ หรือเราเอาตุ๊กตาตัวนี้ เราสามารถพูดได้ว่า I'll take this one. I'll take this one. One ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าหนึ่งนะคะ จะแปลว่าอันเนี้ยฉันเอาอันเนี้ยที่ถืออยู่เนี่ย หรืออาจจะพูดว่า I'll take it. I'll take it ก็คือฉันเอาอันเนี้ยเอาและแกะได้ ว้ายมาลุ้นกัน ราคาเท่าไหร่คะ นักเรียนต้องตอบได้แน่ใช่ไหม How much is it? How much แต่ว่าเราเสียง much นะคะ ไม่เอา how much อย่างนี้นะ มันมี ch ก็เป็น how much how much how much is it เท่าไหร่คะ ถ้าจะบอกว่า อุ้ยน่ารักจังเลยอะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถพูดได้ว่า how cute how cute cute ตรงนี้แปลว่าน่ารักนะคะ แล้ว how ไม่ได้แปลว่าอย่างไรว่า how cute น่ารักอย่างไรไม่ใช่นะคะ มันจะแปลว่าน่ารักอะไรอย่างนี้ how cute โอ้ยจุบุจะเอาเนี่ย เฮ้ย เออจุบุนะน่ารัก how cute เหมือนคำว่า
เธอน่ารัก
how nice ก็แปลว่าวิดีจังเลยอ่ะ ดีจริง ๆ เลยนะ เราจะไม่ได้แปลว่าดีอย่างไรนะคะอ่ะสมมติว่ามีคนซื้อของมาให้เราแล้วเราจะขอบคุณนะ อุ้ยคุณน่ะซื้ออันนี้มาให้ฉันหรอ อุ้ยทำไมเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ You bought me a gift. How nice of you. <laughs> จุบุจะเอาเนี่ย You bought me a gift. Bought นี่เป็นเวอร์ชัน2ของ buy นะคะเพราะซื้อมาแล้วเนาะ You bought me a gift. คุณซื้อของขวัญมาให้ฉันเหรอ How nice of you. คุณดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยจะบอกคำว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย นอกจาก how much is it นะคะยังมีอีกประโยคนึงใครนึกออกบ้าง How much does it cost ก็ใช้ได้นะคะ บางทีฝรั่งก็พูดประโยคนี้เหมือนกันค่ะ How much does it cost? ราคาเท่าไหร่คะ จูบูอยากได้ ซื้อของหลาย ๆ ครั้งก็มีการต่อราคาใช่ไหมคะ ก็อาจจะพูดว่า Can I get a discount? Can I get a discount? Discount แปลว่าลดราคาค่ะ เวลาที่เราเข้าไปในร้านค้าเนี่ยบางที คนขายเขาก็จะถามว่า Can I help you find anything? Can I help you find anything ก็คือแบบให้ฉันช่วยหาอะไรไหมคุณอยากได้อะไรหรือเปล่านะคะ และเราก็อาจจะบอกว่า อ๋อ แค่มาดูดูอะค่ะ I'm just looking. I'm just looking. Thank you. ขอบคุณมากขอบคุณนิดนึงจะได้สุภาพว่าเขาอุตส่าห์เดินมาดูใช่ไหมคะ I'm just looking. Thank you. ถ้าจะจ่ายกับบัตรนะคะ ก็อาจจะถามเขาว่าคุณรับบัตรเครดิตไหม ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Do you accept credit card? Do you accept ก็ยอมรับนะคะรับไหม credit card เอ๊ะห้องลองเสื้ออยู่ที่ไหนอะคะ Where is the fitting room? Where is the fitting room? คำว่า fitting room นี่ก็คือห้องลองเสื้อนั่นเองค่ะ Where is the fitting room? อุ้ยขนาดมันไม่ได้อะไม่พอดีอะเราก็อาจจะถามเขาว่ามีไซส์อื่นไหมนะคะ ก็ถามว่า Do you have this in a different size? Do you have this คุณมีอันนี้ไหม In a different different แปลว่าแตกต่างนะ size คุณมีไซส์อื่นไหม ไม่อ่าน different นะคะ อ่านว่า different different. Do you have this in a different size? ซื้อไปแล้วอาจจะไม่พอดีหรือไม่พอใจอยากจะคืนนะคะจะอาจจะพูดว่า I would like to return this item. ฉันอยากจะคืนชิ้นนี้ I would like to return this item. ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะคะว่าเขาให้คืนให้เปลี่ยนไหมนะคะ ขอใบเสร็จด้วยค่ะ Can I get a receipt, please? ใบเสร็จไม่อ่านว่า receipt นะคะ อ่านว่า receipt. Can I get a receipt, please? ภาษาอังกฤษดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตามครูหนุนนะคะ แล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ ส่วนใครอยากเก่งภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเรียนแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของอิงจ้าบาย.